ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า พาลงท่งลงท่าอีกแล้วเด้อพี่น้อง หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ หรือแฟนคลับทั่วโลกเด้อจ้า
สวัสดีครับ เอามือเดียวเด้อ
หมาน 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 หมานเลยเด้อจ้าเด้อ เอา ตัวแรกแหกหมานเนาะจ้าเนาะ หมาน หมาน หมานแล้ว
เด้อพี่น้อง เอาของคู่มาเลย
หาเขียด เอา เอา เอาอีก นั่นพี่น้อง ป๊าด ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ หมานๆ เด้อจ้าเด้อ เอา พี่น้อง ไห้ หมานอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ หมานหมาน ตัวที่สามเนาะจ้าเนาะ ไปลุย เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับ สุผู้สุคน ในประเทศหรือต่างประเทศเด้อจ้า ไป ลุยต่อ ยายก็หาไกลๆ แล้วมื้อนี้ บ่ได้ไปเขิบดอกเนาะเฒ่าเนาะ เออ
ย่างบ่ฮอดพี่น้อง
<laughs> เลยมาอยู่ใกล้ๆ นั่น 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 นี่เฒ่า เออ เออ ไผ ทันบ่ล่ะเฒ่า ทันบ่ ทันบ่ ไห ดิดอยู่เนี่ยๆ คมลง คมลงเฒ่า หาย หาย นั่น นี่ หมาน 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 พี่น้อง หมาน ไงคือไปบ่ได้ ลูกยังบ่ทันหายดีเด้อจ้า ยังบ่ทันได้พาไป ก็เลยมาอยู่ใกล้ๆ นี่แหละ หาใกล้ๆ อ่ะ มันลุ้นยายเบิ่ง <laughs> มาบัดนี้ สิได้บ่พี่น้อง ไหนเอาอันนั้นเนาะเจ้าเนาะ เออ <laughs> เอาหมดทุกอย่าง หลังจากยายยังกินข้าวมาแล้ว ยายก็สิมาหาเบิ่งเนาะพี่น้อง มา น้อง <laughs> นี่ มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ลายที่เท้า
ลายนี่เสีย
นะ นั่น นั่น นี่ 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 ทันบ่ หาอีกล่ะ
ลงไปแล้ววะ
เออ
ว้า
เออ ตาลมทูเนาะพี่น้อง
หาย
เออ ลุ้นเบิ่ง
หาย
หายไปทางไหน
หายเขียด
นั่น นี่ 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 เอา เอา เออ นาน คุ้มจนได้เด้อจ้า ตาทองเขียดหมู เออ ตัวใหญ่ๆ เท้า พออยู่ที่เจ้า เฟืองหลาย ตาทองวะ ทันละติ เออ นี่ ตัวใหญ่ๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ
จั๊วะ
มานี่หลังปานนั้นว่าเขียดอีจิกพุ้นว่ะ
ตัวนี้
ป๊าด พี่น้องตัวนี้
ตัวนึง
หมานหมานหมาน อุ้ย นั่น โอ้ย โอ้ย หลุดมือ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ว่าแต่สิบ่ทัน อ้าว พี่น้อง เออ ใกล้ๆ กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หายเฒ่า ป๊าด ตัวใหญ่ๆ อีกพี่น้อง หมานหมานหมาน
ตัวงามๆ เลยพี่น้อง
เออ นั่น นั่น ไม่ยัง นั่น นี่ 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 พี่มาพี่แล้ว เออ
ฮอดใส่
บ่ นั่น นั่น ถือ นี่ ใหญ่ว่าแต่เขียดอีจิก เป็นเขียดเนาะพี่น้องเนาะ หมานหมานหมาน พ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ยายหาไก่ ยายบ่พ้อ พ้อโตพี่น้อง หาย เอ้า ตาทอง เออ นี่ เอ้า โอ้ย นี่แต่ตรงงามๆ เนาะ เออ ทันบ่ละเฒ่า เอาไปหม่องหก
ไปลบมานี่เลย
หม่องหกๆ เลยพี่น้อง บ่ทันซ้ำ ทันบ่ ทันอยู่ หาย หาย เอ้า เบิ่งไกลๆ เบิ่งพี่น้อง นี่
ตัวใหม่เลยนี่ บ่แม่นตัวเก่า
เด้ ทันบ่ ทันบ่ ป๊าด ตัวนี้
ใหม่เลย
โอ้ย พี่น้อง หมานหมานหมาน เขียวหยงๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ
เขียวหยงๆ เห็นบ่พี่น้อง
เออ ตัวใหญ่เนาะ อย่างที่กินได้เนาะจ้ะเนาะ กระปู ฮ้อนก้นฮ้อนแฮงมื้อนี้ <laughs> ฮ้อนฮ้อน พ้อบ่เฒ่า ทันบ่ โอ้ย เอา หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง 3 ชั่วโมงแล้วเด้อพี่น้องนี่ หาเบิ่งเฒ่าได้หลายบ่ ยายก็สิไปหาหม่องใหม่ ให้ลุ้นไปเบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป พักผ่อนแล้วก็หาต่อ <laughs> ฮะ หาฮูหยัง ฮูเอียน เขาก็หาดอกเฒ่า บ่ได้หาแต่หมู่เฮา
กบได้แล้วเด้อพี่น้อง ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเด้อจ้า โอ้ย
มาบักอย่างใกล้ <laughs> อีกตัวหนึ่ง
เออ เป็นจั่งใดอยากหัวเด้อพี่น้อง ไปหาไปเรื่อยๆ เฒ่า พ้ออีกแล้วเด้อจ้า เฮ้ย นี่ตัวใหญ่ๆ งาม
ๆ ออกจากหม่องมัน
นะ อ๋อ
นี่หม่องมัน นี่พี่น้องเด้อ
นี่พี่น้อง เขียดไง โจกเข้าไปเฒ่า โจกเข้าไป อุ้ย นั่น นั่น ทันบ่ ทันบ่ ขอโทษขออภัยเด้อ วี
ดูดโปดโลดพี่น้อง
เออ ตัวใหญ่ๆ งามๆ ไง ตัวใหญ่ๆ หน่อยกินได้หมด
ปูแม่ซ้ำพี่น้อง
คุ้ม ทันบ่ เอื้อ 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 โอ้ย เนาะ <laughs> มันอยู่ไกลน้ำเด้อจ้าเด้อ บ่ทันซ้ำ แนมนึกกดเลย
มันขึ้น คอมัน
ไอ้ตัว
ซ้ำกันเลย
มีปูเอาปู มีหยังเอานั่นตัวเท้าไป ลุยต่อ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ทันบ่น้อพี่น้อง
น้ำก็บ่พองน้ำ
บ่ได้สองโตพี่น้อง ได้ตัวนี้ได้อยู่เด้อพี่ ลงสระถึงสองโตเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ยายพอไงเขียด เอา
ออกมาทีละ
เปิด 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 เปิดขึ้น ให้เพิ่นเบิ่งงามๆ
เปิดจะได้มันสิโดด
เห็นบ่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ งามๆ เด้อนี่
มื่นตาละ มื่นตาละ
นะ ป๊อด พี่น้อง ซ้ำกบเลยพี่น้องนี่ เออ เหนียวแตกจากเลย ตาทองพออีกล่ะ เออ
นี่
นั่น พี่น้อง
ลบไปหมด
โอ้ย บาทละสองเด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย หมานหมานหมานแล้ว ป๊อด มีตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เขาไปสี่โตเด้อพี่น้อง ยายบ่ได้ถ่าย โอ้ย เขียดแม่นี่
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะนะ นี่พี่น้อง อยู่ในไง ป๊อด นี่เจ้ามันอยู่ในไงจังซี่เลยเฒ่า หมานหมาน เออ นี่กบ นี่ นี่กบ นี่ เฒ่า ไง ไง ออก เบิ่ง ออกงามๆ เบิ่ง ตัวเดียวก็เสียวได้คือกัน
ใกล้บ่นี่
เออ พี่น้อง
มื่นตาละเด้อ โอ้ยเด้อ
เขียวเบิ่ง เปิด พี่น้องนี่ งามงามงาม นี่หมานของยายแล้ว เป็นหยังตาทอง
ตัวเดียวก็ซักได้พี่น้อง
มันอยู่ไกลอันนี้ได้ มันจะบ่ดูได้ลีลาเด้อจ้าเด้อ จ้า ให้เบิ่งเห็นงามๆ นี่พี่น้อง
ตัวเดียวก็ซักได้คือกัน
ป๊าด นี่ หมาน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 แล้ว เออ ยายพ่อยายให้ตาทองจับเนาะเฒ่าเนาะ เฒ่า
ตัวเดียวก็เสียวได้
ไป ลุยต่อ เห็นบ่พี่น้อง เขียดอยู่ในไงเด้อจ้าเด้อ
โว้ย
นั่น
เฮ้ย
ทันบ่เนาะ
โอ้ ย โตบักใหญ่เลยพี่น้อง ออกจากไงดังปอกโลด
สองโตเฮียงกันเลยพี่น้อง เออ หมานหมาน
เป็นคู่
<laughs> เจอกันเป็นคู่คู่ ไปหาต่อเฒ่าละหะ พ้อกบคู่อีก มาแล้วจ้า นี่ นี่พี่น้อง นี่ ได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อนี่
โอ้ย
นี่ได้ป่นอยู่เด้อจ้านี่ ว่าติสิบ่หมาน หมานคือเก่า
ก็แกล้งพุ่น
เด้อพี่น้องเด้อ แกล้งอยู่ ยายก็สิจบคลิปมาหาเขียดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ใส่ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน ขอให้แฟนคลับ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำรวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
ไปพี่น้องกลับบ้าน
กดติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า เฒ่า ฮ้อนบ่ ฮ้อนแฮงเนาะเจ้าเนาะ
อยู่
เบิ่งพี่น้อง ฮ้อนแฮง
เซาลมแน่ก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง
นี่
มื้อนี้งดลมแน่นอน คือสิลมตอนใดอีกบ่ทันฮู้ดอกพี่น้อง
ฮ้อนแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เฮือนเฮา
ไป
ได้
ไปแล้วพี่น้อง
กินอยู่ ไป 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 ไปเฒ่าบัดนี้ เดินทาง
ว้าวะ